ช่วงนี้อากาศเย็นน่ะ มาเดินเล่นจตุจักรกันดีกว่า มาอัปเดตกันซิว่าช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีตัวอะไรน่ารักน่ารักให้ดูกันบ้าง แล้ววันนี้ผมก็บังเอิญเห็นคุณยายคนนึงนั่งขายลูกอมอยู่นะแบบกลางร่มใหญ่มาก แดดคงจะร้อนน่าดูเลยนะ ผมก็เลยแวะซื้อลูกอมยายเขาสักหน่อย และระหว่างที่ผมกำลังเลือกลูกอมอยู่นั้น ผมก็เปิดไปเจอกับครีมกันแดดเคลียร์โนตเฮ้ยมายังไงเนี่ยอ่ะเอาไปใช้สลานเอ้ยแดดมันร้อน โอ้โหขอบคุณมากครับยายที่เป็นห่วงผม เอาจริงเมื่อเช้าผมก็ทามาแล้วแหละ แต่ถ้าแดดจะแรงขนาดเนี้ยทาซ้ำระหว่างวันยิ่งทาไปเยอะๆเลยกันแดดเคลียร์โนตเขาทาแล้วหน้าไม่วอกเพราะเนื้อครีมเซ็ตตัวแล้วหน้าใสวิ้งเลย คนผิวแพ้ง่ายอย่างผมใช้ตัวนี้ก็ไม่เคยแพ้เลยนะ ชอบมากกันแดดเคลียร์โนตและอย่าลืมแวะอุดหนุนลูกอมคุณยายด้วยนะ เวลาเรามาเดินที่จตุจักรเนี่ยเราก็มักจะเห็นน้องๆสิงสาราสัตว์เนี่ยออกมาเดินเล่นตามฟุตบาท แต่วันนี้ขอยกรางวัลลีลาเด็ดให้เจ้าตัวนี้เลยคือเดินทักทายชาวบ้านไปทั่วเก่ามาก และอยากรู้ว่าไอ้ที่อยู่บนหัวเนี่ยมันคืออะไร เรามาชแวบดูสัตว์ที่ร้าน Exotic Hotel ดีกว่า นี่เจอกับพี่เชนยูทูบเบอร์ด้วย นี่พี่เขาก็จับกิ้งก่าจับตะกรวดโชว์ฉ่ำเลย คือคนที่เลี้ยงแต่เต่าอย่างผมเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรู้ชื่อน้องๆหรอกแต่ลวดลายหน้าตาแต่ละตัวคือน่ารักและสวยงามมากเลยอ่ะเจ้าตัวเนี่ยถ้าเราดูในสารคดีเนี่ยเขาจะกางแผงคอได้นะแต่ต้องให้เขาโกรธหรือตกใจอ่ะมันถึงจะกาง ซึ่งพี่เชนก็พยายามเอาน้องไปล่อกับอีกตัวให้น้องโกรธนะ แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดผลใจดีเกิน อยู่ดีๆก็เชื่องซะงั้น จริง ๆ การมีกบเป็นสัตว์เลี้ยงมันก็น่ารักดีนะเพื่อนๆว่า น้องเหมือนก้อนโมจิมีขาและมีตา แต่ถ้าเธอมีใจให้ร้องอบอบอะไรวะเนี่ย ไปต่อกันที่สวรรค์ของคนรักเต่าน้ำ Diamond Pet ใครที่ชอบเลี้ยงเต่าน้ำแบบผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเคยมาดูที่นี่แล้วแหละ มีเต่าน้ำน่ารักน่ารักให้ดูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ผ้าเผือกก็มีแล้วก็นี่ชอบมากเต่าสี่ตา ตอนแรกคิดว่าจะมาเล่นๆนะ แต่ว่าวันนี้ด้านไปสะดุดตากับน้องตัวหนึ่งเป็นเต่าหน้าขาวนิสัยขี้อ้อนนามว่า Diamond Black นะ ก็เอาขึ้นมาจับเล่นแล้วก็มองหน้ามองตากันแป๊บนึง สุดท้ายก็ไม่รอดรับอุปการะไปหนึ่งตัวเรียบร้อย <laughs> แม่ก็มันน่ารักขนาดนี้ใครมันจะอดใจไหว เดินเล่นกันต่อที่ Exotic Pet Studio ร้านนี้คิดว่าใครที่ชอบเลี้ยงกิ้งก่าน่าจะชอบนะกิ้งก่าน่ารักน่ารักสวยๆเต็มไปหมดเลย Brown Basilisk ก็มี อันนี้เขาบอกว่าเป็นกิ้งก่าเขาหนามเวียดนามนะตัวแบบป้อมๆน่ารักมาก ลูบได้ด้วยอ่ะก่อนกลับบ้านนะก็ไปเดินดูเต่าที่ God of Zoo ร้านนี้หลักๆก็จะเป็นเต่าบกสวยๆนะเต็มไปหมดเลย และช่วงนี้ลมเย็นๆนะเดินจตุจักร joy มากเลย ใครมีเวลาก็ลองมาเดินกันดูนะเต่าซ่ามหาปลายสกรูด